สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมและวันนี้เรามาอยู่ใน map Raise Animals นะครับผมและก่อนจะไปดูคลิปฝากทุกคนกดไลค์คนหนึ่งไลค์และอย่าลืมฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับและใครสนใจบริการ map Roblox ดีๆไปดูได้ที่ร้านดีๆช็อปเลยนะครับมีทั้ง map Grow a Garden map เก้าสิบเก้า คืน Steal a Brainrot และก็ Plants versus. Brainrot นะครับใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้ล่างเลยครับวันนี้เราก็จะมาสอน trick นะครับผมวิธีหา Whale Shark นะครับคือฉลามวาฬนั่นเองนะครับผมว่าตัวนี้หายังไงนะครับผมซึ่งวิธีหาของตัวนี้เนี่ยคือคือเราจะต้องจับสัตว์ทั้งหมด แปด ตัวนะครับผมใน biome Ocean นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีกี่ตัวนะครับผมใน biome Ocean นะครับผมมีทั้งหมด แปด ตัวนะครับมีปลาธรรมดา มีแมวน้ำมี jellyfish นะครับมีเต่ามีปู มีปลาฉลามแล้วก็ปลาวาฬแล้วก็วาฬออก้านะครับผม trick ในการลงของเรานะครับคือให้ทุกคนนะครับเปิดมาด้วยฉลามวาฬเลยนะครับเพราะว่าฉลามวาฬเนี่ยเป็นตัวที่หายากที่สุดใน map Ocean แล้วนะครับโอกาสออกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับผมแนะนำนะครับให้ทุกคนไป tame เจ้าออก้าให้ได้ก่อนนะครับผมค่อยไปหาเจ้าตัวพวกนี้นะครับตัวพวกนี้เลยนะครับผมแนะนำให้หาออก้าตัวแรกเลยนะครับมาครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรากด play ไปเลยดีกว่านะครับผม let's go โอเคครับตอนนี้ผมก็เหลือแค่วาฬตัวเดียวนะผมก็กระโดดไปเลยนะครับปึ๊บหน้าเลยครับฉลามวาฬเกิดแล้วเห็นไหมนะครับผมแล้วก็ค่อยๆกระโดดไปครับปึ๊บอ่ะแล้วก็โดดไปอีกครับปึ๊บเรียบร้อยครับผมนี่นะครับเราก็ได้ขี่ฉลามวาฬไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อจากนี้เราก็ time skip ยาวๆไปเลยนะครับผมนี่นะครับทุกคนเราก็ได้ฉลามวาฬไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย